สวัสดีฮะวันนี้อยู่กับผม TWKP อยู่เกมที่มีชื่อว่า Yu-Gi-Oh! Duel Links โอเคผมไม่ได้เล่นนานนานละวันนี้กลับมาเล่นนะ ผมจะมาลงแรงอะลงแรงเลย deck ที่ผมจะใช้ก็ Destiny Board มาดูว่า Destiny Board จะ มันยังจะไหวอยู่หรือเปล่าในช่วงนี้นะ แล้วก็มาดูกันนะ มา ส่วนใหญ่ผมว่าน่าจะเล่นยากแล้วนะ อันนี้ตก ตกจากโกมาบอลไม่ได้เล่นนานเกิน <laughs> อีอัปเดตไม่รู้กี่ครั้งแล้วเกมนี้ มา deck นี้มันใช้จิตวิทยาสูงเหมือนกันนะ มันต้องรอ final Destiny Board หรือไม่ก็ต้องรอรถไอพีหมดนะ ซึ่งบางทีมัน ถ้าถามจริงๆเลยมันเป็น deck ยื้อนะ ยื้อเลยอะโอเค ผมจะมาเล่นสักสองตาสามตาประมาณนี้อะเพราะเกมนี้มันนานอยู่นะสองตาก็พอแล้วมั้งโอเคอะโอ้โหแล้วเราได้ที่ไม่เกี่ยวกับ combo อะไรด้วยอะเวรกรรมเลยกู ลงไปหมดการสองใบจบเชิญ เอาละใครบ้าคุ้ง <coughs> นายจะมาไหมไหนรูไอแน่ๆ จากทรงแล้ว มีหน้าประธานขึ้นมาก็ต้องมีบูอายแล้วล่ะ มาสิ ฉันรอนายอยู่นะเนี่ยเออก็เป็นเรื่องเกมที่ผมได้หามากที่สุด คือมันต้องรอฝ่ายตรงข้ามแล้วฝ่ายตรงข้ามมันบางทีก็ลีลานะ ก็อย่างว่า แต่วันนี้ผมอยากจะมาลองเล่น deck เออแล้วผมลืมบอกว่า deck นี้ผมเป็น deck ที่ผม เล่นเกือบเป็น deck แรกๆเลยนะ ตั้งแต่ยังไม่มีไอ้นี่เลยอะยังไม่มีอีพีเลยนะ อันนี้ผมเอามาใส่ปนไว้ ตอนแรกมันไม่มีนี่หรอกอะเป็น deck เปล่าๆอันนี้เอามาใส่หลอกไว้เฉยๆ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรฮะแต่ก็ถ้าใส่เอามาผิดก็มีใบนี้กับใบนี้นะที่เล่นได้ไอใบหนึ่งดาวนี่ก็อันนี้เอามาจั่วนะ ก็ก็ได้นะมั้งแต่ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยใช้หรอกเพราะว่าพลังมันน้อยเหลือเกินแถมเสียมอเตอร์ไปสองสามตัวไม่เหมาะกับ Destiny Board นะ ผมใส่เฉยๆอืมไอใบนี้นี่มันเยอะเรียกบูไอเลยเหรอ เกินปุยมุ้ยบ้านะ โอ้ยเหี้ยทิ้งไข่บูไอไปแล้วด้วยอ่ะ โคตรโกง โอ้สบอยสปิริตยิบหาย โอ้โหโอ้กับดักกูไอ้เหี้ยโอ้โห my god ยังไงฮะจะเอาไงเนี่ยเนี่ย เอาโจมตีกูแล้ว ผมจะยอมตายดีผมวะ ยอมตายไปก่อนแล้วกันเออ การมีแต่กับดักขึ้นมือ เล่นยากนะถ้าเจอเด็กใหม่ๆนี้เล่นยากมากมันเป็นเด็กเก่าเก่ากึกอะ
My monster's effect activates.
บูอายมาแล้วจ้า โอ้โห ตัวเบลอเลยทีเดียวเชียว นี่เล้งบอลนะฮะเล้งบอลโอ้โห เจอบูอาย บูอายนี่ทั่วถึง ทั่วถึงจริงๆเลยทีเดียวเชียว หมอไว้อะไม่รู้ไม่มีเหี้ยอะไรเดตินี่บอร์ดยังไม่ ดาร์กเนโกเฟียยังไม่ขึ้นมือเลยฮะเดตินี่บอร์ดน่าจะยากอยู่ โอ้โหอะไรครับแล้วเอื้อ ไอเวนเอ้ยไข่บูอายอีก ถามจริง ที่ผมครอบไปเมื่อกี้ก็ มันต้องยูเนอร์อยู่แล้วกูว่าแล้วเชียว ความหน้าไว้ตั้งมึงเนี่ยตัวเนี้ยไม่รู้รับผลหรือเปล่านะ โอ้โหเออ ไปบาใช้ได้ปะใช้ไปก่อนดิ <coughs> จำไม่ได้ว่ามันใช้ได้ปะวะมันรับผลปะวะ รับผลอยู่เนาะ โอเค ตอนผ้านี่เอาไงดี เอาขึ้นมือโอ้โหเชี่ยเลย เหลี่ยมจัดนังหน้าประธาน เฮ้ย เกินไป
Not a single card can stand up.
อะไรกันครับเนี่ย ผมบอกได้คำเดียวอะไรกันครับเนี่ย กี่พังว่ากันแล้วนะสามพันหาย ไอ้ควยเอ้ยกลับเข้าเด็กไปท่าพวกมึงอ่ะ กูไม่ไหวแล้ว กูว่าแล้วเชียว กูว่าแล้วมันต้องมีอย่างนี้ เหลี่ยมจัด โอ้การแม่งพร้อมทุกอย่างเลยไอ้เหี้ยดูการ์ดกับกับดูที่การ์ดกูโอ้โหเจ็ดร้อยไอ้เหี้ย ตายแล้วเนี่ยไปเล่นไม่เหลือการอะไรแล้วฮะ โอ้ยเหี้ย เกินหน้ากูตายแน่ๆ เอามาเล่นได้ไหมก็ทำมาเล่นกับบทเอามาเล่นกับ ธรรมดาน่าจะได้อยู่อะโอ้โหไข่ลอยเหี้ย เอามาไปก่อนแล้วกันนะ จบเทิร์น
Dragon Spirit of White's effect activate.
โอ้ยกลายร่างเป็นบูอายอีก
Not a single card.
ดูดิ ดูความหลากหลายความขี้โกง
My turn's done. It's clearly obvious
มันอยู่ได้ทุกยุคทุกสมัยจริงๆนะบูอายเนี่ย
are superior to yours.
จะว่าไป
My turn.
กลับมาเล่นกูก็เจอบูอายอีกโอ้โห
I draw.
เขาเจอ deck อื่นๆมั้งเฮ้ยกูเบื่อแล้วเนี่ย กลับมาเล่นก็นึกว่าจะเจอ deck ใหม่ๆอื่นๆ
My monster's effect activates.
โอ้โห เจอบูอาย ระเบื่อ
Battle. Blue Eyes, lay waste to your enemy.
เหี้ยหกร้อยพอดีแต่สรุปกูก็ต้องใช้ใช่ไหมเนี่ย
Your
ไอเวนเนี่ย
Hold on. My monster attacks your life points. I reveal the face down card.
อะไรกันครับเนี่ย
My counter trap activates. It can't.
ไอสัตว์มีกับดักอีก โอ้โห my god กับดักเคาน์เตอร์มึงวางไว้สองใบไอเวนเอ้ยใครจะไปชนะวะ โอ้โหใกล้จะมาแบบจิตวิทยาขั้นสูงสุด คือแม่งโดนบูไอทำลายหมดทุกอย่าง โอ้ตายที่ตายคือเออร์วิน skill แม่งก็ขี้โกงเหี้ย การแม่งก็ขี้โกง อย่างเจ็บใจไป คนมันเล่นเยอะแล้วฮะผมเลยไม่เล่นบูไอนะ จัดให้ครบก็อออีกสักสองสามใบก็ได้ละจัด deck ได้แล้วแต่ว่าผมผมผมไม่ชอบไง ชอบจัดมั่วๆไป เหมือน อาร์ วี ฮะ ผมก็เล่นเป็นเกือบทุกตัวนะ ยกเว้นตัวอะไรวะ อาร์ วี ผมเล่นไอตัวนี้ไม่ค่อยเป็น เอนโซ ที่เหลือก็น่าจะเป็นหมด โอ้โห เอนโซมันเล่นค่อนข้างต้องเล็งอ่ะ ผมก็เลยไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่
Challenging me to a duel is let's do duel.
แต่ผิวนะ ผิวถือเป็นผิวเลย
It's my turn.
เราต้องหมอบหลอกเป็นหนึ่งใบอยู่แล้ว
I set a
เทิร์น
I end my turn.
โอ้ย
I draw.
เอาแล้ว ยังไงเอ่ย
I set a card.
ไอ้หนึ่งใบก็ ถ้าทางใครตกมา มันก็ต้องตีไปเป็นเป็นเป็นนี่ไงกูว่า ฟูตนกาเลซี่ไอ อือหือ เฮ้ย จะเอาขี้โกงไว้ไหนอะครับ อื้อหือสนใจเอาในสุสานขึ้นมา อื้อหือ อย่าบอกนะว่ามึงเชนเลย ลงเอ็กซีเลยอ่ะ บ้านะ
Come out, Galaxy Wizard!
โอ้ยังยังยังโอ้เปลี่ยนเป็นแปดดาวอ่ะ
Wizard's effect activates.
โคตรขี้โกง เอ็กซีดโอ้
I Xyz summon my monster!
ย เจอเด็กนี้ ผมว่าลงแรงไม่น่าชนะใครแล้ววะ โอ้โหกันซีลอดไอ้เหี้ย
I end my turn.
ตัวตึงมาเลยอ่ะ
You're up.
ตัวตึง ไม่กัส นี่ต้องคว้างมานะจริงๆ
Set a monster.
มาไว้หนึ่งใบจบเทิร์น
Face down.
กูไม่รู้จะเป็นยังไงชะตากรรมร้านในโซเฟียไม่ขึ้นก็ ยากอะยาก เอาแล้ว <laughs> เอาแล้วเอฟเฟกต์แล้ว
Galaxy Eyes Photon Lord activates its effect.
จะถึง turn มันก็ไอ้เหี้ย ทำลาย จำทำลายล้างจริงๆโฟตอน ผมว่ามันเล่นได้ทุกยุคทุกสมัยนะไอ้พวกการ์ด เด็กที่มันสมบูรณ์อะ เด็กที่มันคนมีเอื้อ ส่วนใหญ่จะเล่นได้สมบูรณ์แบบ
Time to hunt.
บาคุระนี่ผมยังไม่รู้เลยว่าจะจัด
Draw.
ยังไงให้มันสมบูรณ์มันไม่มีการ์ดแบบโกงแบบเด็กอื่นเขาอะเออ เด็กอื่นเนี่ยมันมันเป็นการ์ดของมันเลยนะ บาคุระเนี่ยเอาจริงๆมันน่าจะมีการ์ดของมันนะมันเป็นตัวโกงตัวหลักของยูกิโอภาคแรกเลยอะ เฮ้ยมึงดู <laughs> ตำนานมันหมดไปแล้ว มันเป็นยุคสมัยใหม่ที่กูไม่อาจเอื้อม ก็กลับมาแวะเวียน มาดูแต่นะตานี้น่าจะนานนะดูคิดนานชิบหาย น่าจะอีกตานี้ตาเดียวละผมพอละมา
Rank up Xyz Evolution!
เสียเวลาไปเยอะ โอ้ย ซูเปอร์เบดแล้วฮะมา โอ้ เอาตัวใหญ่มาเลยไหม
I use one overlay unit to play Cipher Blade Dragon's effect.
นี่นะ นี่นะ ทำลาย ทำลายไว้รอดโอ้ยถูกใบด้วย my gosh ถูกใบด้วยสิประเด็น
I activate the equip spell Galaxy
โอ้ยกันเล็กซี่ซีโร่อีกแล้ว
Appear!
เกินปุยมุย
Galaxy Eyes Photon Lord!
โอ้เกินปุยมุยเยอะเกินทำลายอีกเหรออ๋อ
Rank up
ซูเปอร์เบสตัวที่สอง กูละเชื่อเลยอ่ะ
I use
ไอ้เหี้ยเอ้ย
Cipher Blade Dragon's
จะทำลายทุกอย่างไว้วอดเลยเหรอ โอ้ my gosh โอ้โห แต่เด็กนี้ผมยอมรับว่าไม่ได้ใส่เคาน์เตอร์มาตั้งไฟหนึ่งเงี้ยใส่เคาน์เตอร์บายจะทำลายได้อยู่เนาะแต่ว่าโอ้โหโคตรเหี้ยเลยอะ มีตัวนี้อยู่นะก็ต้องรอลุ้นว่าเขาจะตีด้วยตัวไหน แต่ที่ผมอยากทำลายผมอยากทำลายตัวที่มีวัตถุดิบ เพราะว่าถ้าทำลายตัวที่มีวัตถุดิบมันจะใช้เอฟเฟกต์ไม่ได้
Cloud Dragon!
เหี้ยเอ้ยตัวนี้
Galaxy Eyes Cloud Dragon's effect.
มันจะเรียกกันอ๋อเรียกเลย มีบนมืออยู่แล้วเหรอ ยังไงฮะ แล้วเรียกจากไหนไหนเนี่ย
Appear! Number ninety! Galaxy Eyes Photon!
โอ้จากบนมือสู่สุสานไอ้เหี้ยโกงเกิน
Galaxy Eyes
โกงไปเมาถามจริง
Cipher Stream! I activate the quick play spell.
โอ้โหไอ้เหี้ยทะลุด้วยวะเนี่ย ทำเป็นเล่นไป เอาไปเพิ่มไปตรงนั้นเพราะเหตุใด ทำลายผมต้องทำลายใบนี้ก่อนนะเอ้ยเออใบนั้นแหละเพราะมันใช้เอฟเฟกต์ได้ไง ประเด็น ไม่รู้มันมีชิฟเฟอร์เบดอีกหรือเปล่า
Direct attack.
ผมว่าไม่น่าหรอกมั้ง เจ็บเหลือเกินอ่ะ
Survive.
หยิบการ์ดอ่ะ เลยมาส่งฉัน เราว่าก็เรมมา เฮือเอาไปกินน่ะ สักทีเถอะนะ จบฉัน ทำได้แค่นี้แหละชีวิตของฉันน่ะ เมื่อก่อนไม่โกงมาก nerf nerf ไม่น่ากลัวเลยว่าวาโกเลมไม่ใช่กลายเป็นตัวตุ๊กตุ่นเลยอ่ะไอเวนเนี่ย เมื่อก่อนมันได้ทั้งเอา monster ฝ่ายตรงข้ามลงสุสานแล้วก็อันนี้ทำลายบอร์ดฝ่ายตรงข้ามแล้วก็อันนี้ใช่ไหมทำลาย damage หนึ่งพันสมัยนี้ลดเหลือห้าร้อยโอ้โห น้อยเกิน ผมเล่นเกมนี้เมื่อตอนกี่ปีวะ
Let the hunt begin!
โอ้ห้าปีหกปีอะเกมเนี้ยผมเล่นมาก่อนมันยัง damage นี่ ลาวาโกเลมนี่ใครๆก็ต่างเกรงกลัวฮะเมื่อก่อนนะ สมัยนี้นี่มันหมดแล้ว จบสิ้นทุกอย่าง <laughs> จบสิ้นทุกอย่างแล้วเออ ถมสุสานเพื่ออะไรเอ่ย อัญเชิญ อัญเชิญอะไรเมื่อกี้เหมือนกูเห็นคำว่า summon เอาโจมตีละมา
Been hunted. I attack you directly.
ฉันไม่ให้นายทำลายบอร์ดของฉันได้หรอกนะ คุณ limbo คุงอะ พอแล้วใบเดียวพอ
I end my turn.
แล้วเนี่ยความลำบากของเราอยู่ที่เนี่ยถ้าเราหยิบไม่ได้กันบอร์ดนี่เรียบร้อยเลยนะ โอเคคือคุณ limbo อ่ะ บอกไว้ก่อนหนึ่งใบแล้วกัน
Set a card face down.
จบ turn อ่ะ
You'll pay for your mistakes. It's my turn.
เรามีนี่อยู่กี่ตัวแล้วสองตัว
I activate my monster's effect.
ก็รอได้ในโคเฟียจริงๆ ไม่มีดาร์กในโคเฟียก็น่าจะยากอยู่อะ เกมนี้มันเสี่ยวตายมากไอ deck เนี้ยมันเสี่ยวตายมากๆเลยจบ turn เลยเหรอไม่ตีเลยเหรอ ไม่มาทำลายบอร์ดของฉันหน่อยเลยอย่างเงี้ยเหรอ มันจะเกินปุยมุ้ยอะ ก็นั่นมันจะเกินปุยมุ้ย ทำไมบอกฉันได้นะตัวนายก็มาทำอ่ะเขารอคนอ่ะเขา
There's nothing left you can do.
เพราะเขาต้องรอมอเตอร์อีกตัวหนึ่งมาเพื่อตีผมแน่ๆผมรู้จากทรงก็ลดไปห้าร้อย point ต่อ turn ก็แล้วกัน นายจะทำอย่างนั้นก็ต้องมีเงื่อนไขกันหน่อยแล้วนะไคโตคุงโจมตีจนได้สินะมาเลย
Been hunted.
จะรอคนนั้นอยู่เลยเหรอ คุยเรียกฮาเนคุริโบ เอฟเฟกต์ของคุยฮาเรียกฮาเนคุริโบ
I activate a quick
แม่นเชิญหนีเวนแม่นเชิญนะเอาคุริโบขึ้นมาเฮ้ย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 เคนให้กูดิไอ้เออตกใจหมดเลยแล้วก็มันจะไม่เชดแล้ว
Monster effect.
อะเปียงความเสียหายเป็นศูนย์
This can't be happening.
หยิบการ์ด
I draw.
โซเฟียคูริโบเหรอใช้ได้อยู่นะเอ้ยแต่มันไม่ไม่คิดจะลง monster เพิ่มเลยเหรอมันจะเกินไปไหมเราสามพันไล่ตีอย่างนี้
It's
ผมว่าเขาต้องดองไว้วะ
I draw.
เขาต้องดองไว้อยู่แล้วแหละไอเนี่ยเหลี่ยมจัดอยู่แล้วผมดูก็รู้แล้วคนน่ะนี่ไงลดห้าร้อยอดทนอีกสี่ turn
Card.
อดทนเวลาที่ฝนพรำอย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่างอัปเลอปลือปือก็คือคูริโบมึงใช้ไม่ได้แล้วเหรออ๋อโซเฟียไปก่อนแล้วกันอ่ะ
My monster effect
โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอะไรอะไรกูใช้โซเฟียไปแล้วอย่ามั่วเออตกใจข้อความอะไรเข้าวะนะ
My turn.
เออจบเถินซะมึงอ่ะหยิบการ์ดอะไรกันเนี่ย
I set a card face down.
ใครมาอีกแล้วครับเนี่ยเชิญ
Your strategies aren't bad, but they're not as good as mine. It's my turn. I draw. I activate my monster's effect.
ไป
I play my set card.
เจอมาอีกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
I activate my continuous trap.
ไม่เป็นไร
Watch this. It's not over.
เรียกเธอ
I flip over my set card. I activate my continuous trap.
เรามันจะ อัญเชิญให้นี่แน่เลย
I play this. I special summon my monster.
เอ็กซีเจ็ดดาวหรือเปล่า
I activate my continuous trap.
โอ้มันทำลายลาวา โอเครู้เรื่อง
Watch this.
ชินกับดักตัวเองเพื่อทำลายมอนสเตอร์ตัวเอง
I build the overlay network.
โอเลโอจะดาวอย่างนี้ก็
I Exceed summon.
ได้ แต่ขอโทษที ใจฉันไม่ได้พูดหรอก ของตาไป
Not so fast.
แล้วมันจะมาตีเรา
Face down card. My trap. Here's Galaxy Eyes Cloud Dragon.
โอ้โห
Galaxy Eyes Cloud Dragon's effect activates.
เอาจริง ลดแค่ร้อย โอ้ตายอยู่ดี ไม่ได้ไม่ได้ เราจะไม่ยอมตายเด็ดขาด ตาสองตายโคตรนานเลย โอ้
Appear! Number ninety, Galaxy Eyes Photon Lord!
เชนอีกทีหนึ่งทำลายไปนี้ก็จบเลยเนี่ย โอ้เสียแวบเลยอะ อะไรครับเนี่ย ตอนนี้ทำลายลาวา โกเลมของฉันได้แล้วยังไง
Let's battle. Been hunted. Galaxy Eyes Photon Lord attacks!
เรา ระเบิดไป โอ้ลดยังไงมันก็เหลืออยู่ดีอะดูจากการคำนวณของผมแล้ว
I end my turn.
หยิบการ์ด เชี่ยเอ้ยทำไมมาตอนนี้ใบใบนี้มาตอนนี้วะถามจริง หมอเพิ่มอีกหนึ่งใบแล้วกัน โอ้โหว่าตายแล้วเธอหน้า ไม่น่ารอดนะ เอฟเฟกต์เคียนี่อีกแล้ว
Galaxy Eyes Photon Lord activates its effect.
โอ้ my god โอ้ยยี่สิบนาทีผ่านไปก็ไม่ได้เลยเลย โอ้ยเนี่ยตอนนี้คัน
Your strategies aren't bad, but they're not as good as mine. It's my turn.
เลือก การ์ดจากในเด็กขึ้นมือได้แบบบุฟเฟ่เลยอ่ะ
I draw! Banish one card in play to activate my quick play spell.
แล้วจะเลยไปชนะ การ์ดเก่าๆอ่ะโอ้โหมันโอ้โห
Photon Stream of Destruction!
เครียดเลย อะไรไม่รู้อ่ะทุกคนดูนี่ โอ้มันจับวางอ่ะ เราต้องโหเราต้องพึ่งดวงไอ้เหี้ยนี่มัน
Let's battle.
การ์ดยังเป็น ตับๆเลย
You've been hunted. Direct attack.
เกม
Here's my face down.
ซื้อ หมดนั่นแหละ
My trap activates.
ตั้งโจมตีไปเลย
Go! I special summon a monster.
นะฮะ ตัวที่มันหงายได้นะ จริง
You're a little tougher than I expected.
ๆยังไม่ หงายมา
I end my turn.
I
Draw!
ตีไปมันไม่ใช่ว่าจะตายแต่เราก็ต้องป้องกัน ต้องป้องกันไปแล้วกัน แต่ถ้าโดนตีทะลุเราจะยุ่งเลย แล้วก็กันอะไรไม่ได้ด้วยนะ
Galaxy Eyes Photon Lord activates its effect.
เป็นขี้โกงโอ้ my god โอ้โหเอาไปเดิมเลยชิบหาย โอ้โห
My turn's done.
จะไปชนะวะ
Your strategies aren't bad, but they're not as good as mine. It's my turn.
พยายามอยู่
I draw!
พยายามที่จะชนะ
I banish one card in play to activate my quick play spell.
อยู่ แม่งเอ้ยไปเดิมอีกแล้ว โอ้ my god
Photon Stream of Destruction!
ไงหน้ามาอีกใบ ชีฮาเล่าก็ถ่วงได้แค่เทิร์นนี้เทิร์นเดียวแล้วมั้ง
The radiance of the solar system guides me to a new world.
หรือไม่ก็ไม่ได้ เลย โอ้ my god
Armored Xyz Summon!
โอ้โหจบแล้ว โอ้ my god ตัวใหญ่
New in...
ลงตัวใหญ่มาแล้ว
Let you've been hunted. I attack you directly.
ไข่ลอยไป ทุ่มเทพลังสุดท้ายของชีวิตแล้ว โอ้โห คือ
Ready to taste defeat?
แม่ถ้าไม่เรา มัน โอ้
Direct attack.
ลาวาโกลิมน่าเสียดายจริงๆมันทำลายบอร์ดได้ด้วยอะประเด็น
My monster effect activates. You're a little tougher than I expected. I end my turn now.
แย่เลยอะแย่เลย
Can't be happening. I draw.
หยิบการ์ดโอ้โหการ์ดใบนี้มันไอ้ที่นี่ทำลายก็หายไปอยู่ดีไม่ใช่เหรอวะ โอ้ผมยอมแพ้แล้ว
I set a monster.
ทำอะไรก็เรื่องของคุณเลยเทิร์น
Your strategies aren't bad, but they're not as good as mine. It's my turn. I draw.
It's my turn.
Here's Galaxy Eyes Cloud Dragon.
ความยุติธรรมอยู่ไหนถามใจคนดู
Galaxy Eyes Cloud Dragon's effect activates.
โอเคก็กลับมาเล่น ให้ดูฮะว่ายุกิยุคนี้มันเป็นยังไงแล้ว
Galaxy Eyes
เหมือนเดิมฮะ
Photon Dragon.
โอ้โหความสมดุล
Galaxy Eyes Photon Dragon.
คนเติมชนะตลอด
Have it.
คนไม่เติมนี่การ์ดแต่ละใบซึ่งหายาก
I activate Galaxy Eyes' effect.
เหลือเกิน ต้องรออีเวนต์
Taste
เออสี่พันเป๊ะเลยกู ที่กูพยายามมาหมดไร้ค่าเลย เวน
You need more heart if you want to defeat me.
โอเค คลิปนี้ไปแล้วฮะบ๊ายบาย